วันนี้เป็นวันสำคัญนะคะ
ครับ
มีกิจกรรมที่น่าสนใจเกี่ยวกับแวดวงโหราศาสตร์
เมื่อช่วงเที่ยงนำเสนอไปแล้วนะฮะว่าเขาจะมีการเสวนากันว่าดวงเมืองช่วง จากนี้ไปจะเป็นยังไงดวงเมืองดวงโลกด้วยนะครับคำทำนายออกมาแล้วฮะวันนี้มีอาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติครับบอกว่าประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าขณะนี้ดาวมฤตยูลัคนาดวงเมืองทับพระอาทิตย์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งดีและไม่ดีเกิดขึ้นและอาจจะสูญเสียบุคคลสำคัญด้วย
ค่ะ ค่ะแต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือการเปลี่ยนไปสู่มิติใหม่ ระบบใหม่ วิธีการใหม่ๆ แต่ประเด็นที่น่าเป็นห่วงนะคะ ก็คือเรื่องของการปฏิรูปและปฏิวัติที่อาจจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงตามดาวมฤตยูราศีเมษเป็นไปแบบนี้อีก 6-7 ปีค่ะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ปี 2559 เป็นต้นไป อาจจะทำให้สิ่งที่ดีที่เคยมีอยู่ถูกทำลายลง ช่วงการเปลี่ยนแปลงก็จะเร็วด้วย รุนแรงเนี่ยจะอยู่ในช่วงปี
ครับ
2 ปีแรก
แล้วก็เห็นบอกว่าเรื่องภัยพิบัตินะครับเพราะบอกว่าช่วงนี้ดาวอังคารโคจรเข้าใกล้กับโลกครับมีโอกาสที่จะเกิดความแรงอุบัติเหตุภัยธรรมชาติแต่ว่าเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นอาจจะเกี่ยวข้องกับไฟเกี่ยวกับแผ่นดินไหวแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำก็ฝากเตือนเอาไว้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ